สวัสดีครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิป ตะลุยโจทย์ครับในเรื่องของระ ระบบจำนวนจริงแล้วก็ค่าสัมบูรณ์นะครับ ซึ่ง โจทย์ในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นโจทย์ที่มีอยู่แล้วในชีตของน้องๆนะครับหน้าที่แปดนะครับ ก็ไปเริ่มดูกันเลยนะครับ ข้อแรกนะครับ จงบอกว่าแต่ละข้อเนี่ยใช้สมบัติอะไรนะครับ สมบัติในที่นี้เนี่ยก็คือสมบัติของจำนวนจริงนะครับ ที่พี่เคยพูดไปแล้วนะครับ ในหน้าที่สอง ในคลิปแรกเลยเนาะ ก็เริ่มดูกันที่ข้อ A เลยนะครับ ข้อ A เนี่ยเราก็จะเห็นว่า ฝั่งซ้ายเนี่ยมันคือสามบวกสองครับ แล้วก็ฝั่งขวาก็คือสองบวกสามนะครับ เราจะเห็นว่าสามกับสองเนี่ยถูกเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวก นะครับ ทั้ง สองฝั่งของสมการนะครับ แล้วก็ ตัวเลขเนี่ยก็จะเป็นเลขสามกับเลขสอง เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ แต่ว่าทีนี้ที่มันต่างกันระหว่างสองข้างก็คือ ตำแหน่งของสามกับสองฝั่งซ้ายเนี่ยสามจะอยู่ด้านหน้า สองจะอยู่ด้านหลัง แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยสองอยู่ไปอยู่ข้างหน้าแทนนะครับสามไปอยู่ข้างหลังแทน มันก็คือการ สลับที่กันนั่นเองนะครับ โดยเครื่องหมายตรงกลางเนี่ยเป็นเครื่องหมายบวกเนาะดังนั้นเนี่ยมันก็คือสมบัติ สลับที่ของการบวกนั่นเองครับ ครับต่อไปนะครับข้อ B นะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยมันเป็น x บวกห้านะครับ แล้วก็คูณทางขวาด้วยสามนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยมัน สามเนี่ยมันถูกคูณกระจายเข้าไปในวงเล็บแล้วเนาะมันก็คือกลายเป็นสามคูณ x แล้วก็สามคูณห้าเนาะ ดังนั้นเนี่ยอย่างแรกที่เราเห็น แน่ๆเลยมันก็คือสมบัติการแจกแจงนั่นเองนะครับ สมบัติการแจกแจง แจกแจง ตอนนี้สามอยู่คูณอยู่กับทางขวากระจายเข้าไปก็จะเป็นสมบัติการแจกแจงทางขวา นะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยพอเอาสามคูณกระจายเข้าไปเนี่ย เราจะเห็นว่า ถ้าเอาสามคูณกระจายเข้าไปทางขวาเนี่ย ตรงก้อนหน้าเนี่ยมันจะต้องเป็น x คูณสาม นะครับ นั่นแหละแต่พอฝั่งขวาเนี่ยมันกลับมาเป็น มันมัน สลับที่กันกลายเป็นสามคูณ x นะครับ ดังนั้นก็จะมีสมบัติอีกหนึ่งข้อนะครับ ก็คือสมบัติ การสลับที่การคูณนั่นเองนะครับ ที่การคูณ ครับ ต่อไปข้อ C นะครับ จะเป็นสองคูณ x นะครับ คูณกับสามบวก y เนาะ ส่วนฝั่งขวาเนี่ย จะเป็นสามบวก y คูณทางขวาด้วยสองคูณ x เนาะ เราก็จะเห็นว่า ถ้าเราสมมติ สอง x เนี่ยเป็นก้อนก้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็วงเล็บสามบวก y เนี่ยเป็นอีกหนึ่งก้อนนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันคูณกันอยู่ แล้วมันก็สลับที่กันนะครับ ก็ข้อนี้ก็จะคือคือการใช้สมบัติสลับที่การคูณนั่นเองครับต่อไปนะครับในข้อที่สองครับ บอกจงให้เอ่อจงหาคำตอบของเซตต่อไปนี้นะครับ โดยที่กำหนดเซต A เซต B แล้วก็เซต C มาให้นะครับ ในข้อนี้เนี่ยเขาให้หามีทั้งหมดสี่ข้อก็คือมี A union B C union B A intersection กับ C แล้วก็ A union B intersection กับ C นะครับ ซึ่งคอนเซ็ปต์ของการ union กับการ intersection เนี่ยพี่ก็ได้พูดไปแล้วนะครับ ในหน้าที่สี่ของคลิปเรื่องจำนวนจริงนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากที่ข้อแรกนะครับ A union B ก่อนนะครับ การ union กันเนี่ยพี่ก็ได้พูดไปแล้วนะครับ ว่ามันคือการนำการนำสมาชิกในเซตสองเซตเนี่ยมารวมกันนะครับ ก็คือเอาเซตเอาสมาชิกในเซต A ก็จะมีที่มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ กับสมาชิกในเซต B นะครับ ก็คือสอง สี่ หก แปดนะครับนำมารวมกันเป็นเซตเดียวนะครับ โดยที่มีข้อแม้ว่าสมาชิกที่มีซ้ำกันอยู่แล้วเนี่ยให้เขียนแค่รอบเดียวพอนะครับ ดังนั้นพี่ก็จะออกมาได้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้คือสมาชิกในเซต A นะครับ สมาชิกในเซต B เนี่ยสองมีอยู่ใน A อยู่แล้วก็ไม่ต้องเขียนเพิ่ม สี่ก็มีอยู่แล้ว หกก็มีอยู่แล้วดังนั้นไม่ต้องเขียนเพิ่ม ส่วนแปดเนี่ยยังไม่มีนะครับ ก็เพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดเซตก็ได้ เอ่อ A union B ออกมาแล้วนะครับ ต่อไปเป็นข้อ B นะครับ C union B ก็คือนำสมาชิกในเซต C ซึ่งก็มี เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ มารวมกับสมาชิกในเซต B ครับ ซึ่งก็มี สอง สี่ หก แปด นะครับ นี่ก็ลอกมาก่อนเลย สมาชิกในเซต C มี เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ สิบ นะครับ แล้วก็ไปดูสมาชิกในเซต B นะครับ สองเนี่ยยังไม่มีในใน C เนาะก็จะเพิ่มเข้าไปเช่นเดียวกับ สี่แล้วก็หก นะครับก็จะเพิ่มเข้าไป ในเซตของ C union B ครับ ส่วนแปดเนี่ยมีอยู่ใน C อยู่แล้วก็ไม่ต้องเขียนเพิ่มเข้าไปนะครับแล้วเราก็ต้องทำการปิดเซต ก็จะได้เซต C union B ออกมาแล้วนะครับ ต่อไปข้อ C ครับ A intersection กับ C ก็คือ การ intersection เนี่ยก็คือการนำสมาชิก ตัวที่ซ้ำกันทั้งใน A แล้วก็ใน C นะครับมา เขียนเป็นเซตใหม่นะครับซึ่งเราก็ไปดูว่ามีสมาชิกตัวไหนบ้างที่อยู่ในทั้ง A แล้วก็อยู่ในทั้ง B นะครับเราก็จะสังเกตสังเกตเห็นหนึ่งตัวนะครับก็คือเลขเจ็ด นั่นเองนะครับ เราก็จะเอาเจ็ดมาเขียน ทีนี้มีซ้ำกันแค่ตัวเดียวเนาะแสดงว่าเซต A intersection กับ C เนี่ยก็คือจะมาจะมีสมาชิกเพียงแค่ตัวเดียวก็คือเจ็ดนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ ข้อ D นะครับ A union B intersection กับ C เนี่ย วิธีการทำนะครับก็คือเราก็จะต้องทำในวงเล็บก่อนนะครับซึ่งก็คือเราก็ต้องเอา A มา union กับ B ก่อนซึ่งเราทำไปแล้วในข้อ A เนาะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเอา เราก็จะดูเซตในข้อข้อ A นะครับ แล้วเราก็จะ เอามา intersection กับ C ก็คือเราก็จะไปดูว่า มีสมาชิกตัวไหนบ้างที่อยู่ในทั้งเซต A union B แล้วก็อยู่ใน C ด้วยเราก็จะมาเขียนเป็นเซตใหม่นะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามีเจ็ดกับมีแปดครับอยู่ในทั้ง เซต A union B แล้วก็เซต C นะครับ เราก็จะได้สมาชิกออกมาสองตัวก็คือเจ็ดกับแปดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของเรานะครับในข้อนี้นะครับ ต่อไปนะครับข้อสุดท้ายนะครับก็ จงวาดกราฟต่อไปนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าทุกข้อเนี่ย จะเป็นฟังก์ชันของค่าสัมบูรณ์เนาะตรงนี้พี่ขอเพิ่ม เพิ่มเป็นเท่ากับ y ไปสักหน่อย นะครับตรงนี้พิมพ์ตกครับขอไปด้วยนะครับ ในเรื่องของ การวาด กราฟฟังก์ชันของค่าสัมบูรณ์นะครับพี่ก็ได้พูดถึงไปแล้วนะครับในหน้าที่เจ็ดในคลิป เรื่องค่าสัมบูรณ์นะครับ ก็สามารถไปย้อนดูได้นะครับส่วน อันนี้นะครับเราก็ไปเริ่มวาดกันเลยครับพี่ขอเลือกข้อ A เริ่มก่อนเลยนะครับ ข้อ A เนี่ย เรามีฟังก์ชัน y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x ลบหนึ่งนะครับ ค่าสมลบหนึ่งอยู่ข้างนอกค่าสัมบูรณ์นะครับ ก็เราก็จะ ไปแยกกรณีนะครับออกเป็นให้ได้ออกมาเป็นเส้นตรงสองเส้นก่อน นะครับแล้วก็ไปดูจุดหักมุมก่อนนะครับเราก็จะสามารถ แยกกรณีออกมาได้เป็นสองกรณีนะครับก็คือในกรณีที่ ค่าสัมบูรณ์ของ x เนี่ย ถอดออกมาแล้วได้เป็น x นะครับ แล้วก็อันนี้ลบหนึ่งดึงมานะครับ ซึ่งในกรณีที่ค่าสัมบูรณ์ของ x ถอดแล้วได้ออกมาเป็น x เหมือนเดิมเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อ x ของเราเนี่ยมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ นะครับ ตัวนี้กรณีหนึ่งก็คือค่าสัมบูรณ์ของ x ถอดออกมาแล้วได้ออกมาเป็นลบ x นะครับ แล้วก็ลบหนึ่งก็ลอกมาเหมือนเดิม กรณีนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อค่า x ของเรามีค่าน้อยกว่าศูนย์ นะครับ ดังนั้นเราก็จะวาดกราฟเลยนะครับ ก็จะตีตารางตีแกน x กับแกน y ออกมา ครับ ทีนี้อย่างที่บอกไป ที่ อย่างที่บอกไปในคลิปเรื่องของค่าสัมบูรณ์นะครับเราก็จะต้องมาหา ก่อนนะครับว่าจุดหักมุมของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่ง จุดหักมุมเนี่ยก็จะอยู่ตรงที่ค่า x เนี่ยเป็นค่าที่แบ่ง แบ่งกรณีนะครับใน การถอดค่าสัมบูรณ์นะครับซึ่งในที่นี้ก็คือ x เท่ากับศูนย์นะครับ ซึ่งพอเราแทนค่า x เท่ากับศูนย์เข้าไปเนี่ยเราก็จะได้ค่า y ออกมาเป็น ลบหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยจุดศูนย์ลบหนึ่งของเราเนี่ยก็จะเป็นจุดหักมุมนั่นเองนะครับ พี่ขอเขียนตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ต้องลงมัน ลบหนึ่งอันตรงนี้ครับก็คือจุด x เป็นศูนย์ y เป็นลบหนึ่งนะครับ เขียนกับกับไว้ อันนี้ก็เป็นจุดหักมุมของเรานะครับ ต่อมา พี่ก็จะสมมุติค่า x ออกมาหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งเรา เราก็จะเริ่มจากกรณีแรกก่อนนะครับ ก็คือ เส้นตรง y เท่ากับ x ลบหนึ่งนะครับ พี่ก็จะสมมุติค่า x ที่มากกว่าเท่ากับศูนย์ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ พี่ขอเลือก x เป็นหนึ่งละกัน ตรงนี้นะครับ ถ้า x เป็นหนึ่งเนี่ย เราไปแทนใน y เท่ากับ x ลบหนึ่งเนี่ยเราก็ได้ y ออกมาเป็นศูนย์ก็คือจุดนี้นั่นเองนะครับ อ่ะอีกสักจุดหนึ่งเลือกค่า x เป็นสองนะครับ ถ้า x เป็นสองเนี่ยก็คือจะใช้เส้นตรงนี้ครับก็คือ y เท่ากับ x ลบหนึ่งเนาะพอค่า x เป็นสองเนี่ยเราก็จะแทนลงไปใน x ลบหนึ่งก็จะได้ค่า y ออกมาเท่ากับหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นจุดนี้นั่นเองนะครับอ่าเราก็จะได้เส้นตรงในกรณีแรกแล้วนะครับ ก็คือกรณีที่ x ของเราเนี่ยมากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับ เป็นแบบนี้ ต่อมานะครับเราก็จะไปดูอีกกรณีหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือกรณีทางทางซ้ายของ x เป็นศูนย์ครับ หรือก็คือ x น้อยกว่าศูนย์นั่นเอง ค่าสัมบูรณ์เนี่ยของ x เนี่ยเราจะถอดออกมาได้เป็นลบ x ลบหนึ่งนะครับ หรือก็คือเป็นเส้นตรง y เท่ากับลบ x ลบหนึ่งนะครับ พี่ก็จะสมมติค่า x ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ ที่น้อยกว่าศูนย์นะครับ สมมติพี่ให้เป็นลบหนึ่งก็แล้วกันครับ ถ้า x เป็นลบหนึ่งถ้า y ที่เกิดจากการเอาลบคูณกับ x แล้วก็ลบด้วยลบหนึ่งเอ่อลบด้วยหนึ่งเนี่ยครับ ก็จะได้ออกมาที่เอ่อ y เป็นศูนย์นั่นเองครับ เพราะว่าลบคูณกับลบหนึ่งเนี่ยได้หนึ่งนะครับ แล้วก็หนึ่งลบหนึ่งก็จะได้ศูนย์นั่นเองครับ อีกสักตัวหนึ่งค่า x เป็นลบสองก็แล้วกัน ถ้าค่า x เป็นลบสองเนี่ยก็คืออยู่ทางซ้ายของ x เป็นศูนย์นะครับ ก็จะใช้เส้นตรงก็ก็จะอยู่บนเส้นตรง y เท่ากับลบ x ลบหนึ่งนะครับ ถ้า x เป็นลบสองเนี่ยคูณกับลบก็จะกลายเป็นสองเนาะ แล้วก็ลบด้วยหนึ่งก็จะเหลือหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ว่าถ้า x เป็นลบสองเนี่ย y ของเราก็จะเป็นหนึ่งนะครับได้ประมาณนี้แล้วเราก็ลากเส้นเชื่อมได้เลยครับก็เราก็จะได้ฟังก์ชัน y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x ลบด้วยหนึ่งแล้วนะครับนี่วาดให้ดีๆหน่อยอ่ะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับพี่ขอข้ามไปที่ข้อ d dog เลยนะครับ ข้อ d dog เนี่ย ฟังก์ชันก็คือเอ่อ y เท่ากับลบของค่าสมบูรณ์ x ลบด้วยสี่นะครับ ลบของค่าสมบูรณ์ x ลบด้วยสี่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะต้องไปแยกกรณีให้ออกมาเป็นเส้นตรงสองเส้นก่อนนะครับ ก็จะแยกออกมาได้เป็นสองเส้นนะครับ เคสแรกเนี่ย ค่าสมบูรณ์ของ x เนี่ย ถอดออกมาได้เป็น บวก x นะครับ ก็คือ จะเป็นลบของ x นะครับ แล้วก็ลบด้วยสี่นะครับ หรืออาจจะเขียนได้เป็นลบ x ลบสี่ นั่นเองนะครับ กรณีนี้นี่กรณีนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อเอ่อ x เอ่อค่าสมบูรณ์ของ x เนี่ย ขอขยับลงมาหน่อยจะได้ไม่ชนกัน กรณีนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อค่าสมบูรณ์ของ x นะครับ ถอดออกมาได้เป็น x นะครับ หรือก็คือเมื่อ x เนี่ยมีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์นั่นเองครับ กับอีกกรณีหนึ่งก็คือ ค่าสมบูรณ์ของ x เนี่ยถอดออกมาได้เป็นลบ x นะครับ แล้วก็อย่าลืมด้วยนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมีลบอยู่ข้างหน้าด้วย แล้วก็ลบสี่ก็ลอกมานะครับ ลบเจอลบก็กลายเป็นบวกนะครับ ก็กลายเป็น x ลบด้วยสี่นะครับ เคสนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อค่า x ของเราเนี่ย น้อยกว่าศูนย์นั่นเองนะครับ ถึงจะถอดออกมาเป็น ถึงจะถอดค่าสมบูรณ์ออกมาได้เป็นค่าติดลบนะครับ อ่ะทีนี้เนี่ยเราก็จะไป วาดกราฟกันนะครับ นี่ก็ตีแกน x แกน y เข้ามาเหมือนเดิม แกน x อันนี้เป็น แกน y นะครับ เหมือนเดิมเราก็ต้องหา จุดหักมุมก่อนนะครับว่า ค่า x ที่แบ่งค่าสมบูรณ์ออกเป็นสองกรณีเนี่ย ถูกแบ่งที่ค่า x เป็นเท่าไหร่นะครับ ในที่นี้ก็คือจะแบ่งที่ x เป็นศูนย์นะครับ ถ้า x เป็นศูนย์เนี่ยค่า y ที่เราแทนใน y เท่ากับลบ x ลบสี่เนี่ยก็จะได้ออกมาเป็น y เท่ากับลบสี่นะครับ ก็จะเป็นจุด x ศูนย์ y ลบสี่นั่นเองนะครับ คือจุดนี้ ทีนี้พี่ก็จะเริ่มวาดจากเส้นตรงแรกนะครับ ขอเป็นเส้นตรง y เท่ากับลบ x ลบสี่นะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อค่า x เนี่ยมากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับ พี่ก็จะสมมติ ค่า x ขึ้นมาหนึ่งค่านะครับ ที่มากกว่าเท่ากับศูนย์สมมติพี่ให้เป็นสองก็แล้วกัน พอ x เป็นสองเนี่ย ค่า y ของเราเนี่ยที่เกิดจากการเอา ลบ x ลบด้วยสี่เนี่ยก็คือจะได้ y ออกมาเป็นลบหกนะครับ นี่ y เป็นลบหก ครับเราก็จะได้จุดออกมาเป็นจุด x สอง y ลบหกนะครับ อีกจุดหนึ่งพี่ขอเลือกค่า x เป็น สี่นะครับ เมื่อพอเอ่อพอค่า x เป็นสี่เนี่ย ค่า y นะครับที่เกิดจากการเอาลบ x แล้วก็ลบด้วยสี่นะครับก็จะได้ค่า y ออกมาเป็นลบแปดนะครับ ก็จะเป็นจุด x สี่ y ลบแปดครับอันนี้ก็จะเป็นเส้นตรง y เท่ากับลบ x ลบสี่นะครับเมื่อ x ของเราเนี่ยมากกว่าเท่ากับศูนย์ ครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือหรือฝั่ง x น้อยกว่าศูนย์ นะครับเราก็จะไปใช้ ฟังก์ชัน y นะครับเท่ากับ x ลบสี่แทนนะครับ ก็พี่ก็จะสมมุติค่า x ที่น้อยกว่าศูนย์ขึ้นมานะครับก็คือตัวแรกเนี่ยพี่ให้เป็นลบสองแล้วกัน พอ x เป็นลบสองนะครับ พี่ก็จะได้ y ออกมาเนี่ยก็คือเอาลบสองลบด้วยสี่เนาะก็จะได้ออกมาเป็นลบหกนะครับ เป็นจุดตรงนี้นะครับ ตอนนี้ชนนิดหน่อย ตรงนี้เป็นลบหกนะตรงนี้เป็นลบแปด ตรงนี้ก็คือจุด ลบสองลบหกนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ให้ x เป็น ลบสี่ก็แล้วกันนะครับ ถ้า y ของเราเนี่ยก็เกิดจากการเอา x ลบด้วยสี่ครับก็คือลบสี่ลบด้วยสี่ก็จะได้ y ออกมาเป็นลบแปดนะครับเราก็จะได้จุด x ลบสี่ y ลบแปดนั่นเองครับ จุดนี้ แล้วเราก็จะลากเส้นนะครับ แล้วเราก็จะได้แล้วว่าไอ้เส้นสีแดงทั้งหมดเนี่ย ก็คือจะเป็น กราฟของฟังก์ชันนะครับ y เท่ากับ ลบค่าสัมบูรณ์ของ x นะครับแล้วก็ลบด้วยสี่นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปตะลุยโจทย์ในเรื่องของ จำนวนจริงแล้วก็ค่าสัมบูรณ์นะครับซึ่ง ข้อข้อที่เหลือเนี่ยพี่ก็มีเฉลยให้นะครับจะอยู่ใน แบบประเมินนะครับหลัง จากที่ น้องๆดูคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับที่คลิปตะลุยโจทย์อีกคลิปหนึ่งนะครับจบแล้วก็จะมีแบบประเมินการสอนให้น้องๆครับก็รบกวนน้องช่วยทำด้วยนะครับแล้วก็ข้างหลังแบบประเมินเนี่ยจะมีเฉลย ของข้อที่พี่เว้นไว้ ทั้ง ทั้งในเนื้อหาในเนื้อหาที่สอนแล้วก็ในโจทย์ด้านหลังที่เหลือด้วยนะครับก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับ